ถ้าอัปเดตในแง่ของ Same Store Sale นะครับของ Quarter สามเนี่ยสามเดือนที่ผ่านมานะครับก็จริงๆถ้าดูเดือนเจ็ดเนี่ย Same Store Sale ก็อาจจะหย่อนไปบ้างนะครับประมาณลบสัก หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่พอสิงหาเนี่ยก็กลับมา Same Store Sale ก็พลิกกลับมาเป็นบวกได้นะครับก็ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันนะเพราะฉะนั้นสองเดือนเนี่ยก็อาจจะดูสักแฟลตๆแต่ว่าเท่าที่เราอัปเดตเดือนนี้ครับประมาณสักครึ่งเดือนเนี่ยตอนแรกก็คิดว่าเดือนเก้าน่าจะแผ่วเพราะว่า ไม่ได้มีวันหยุดเหมือนในในเดือนแปดนะครับแต่ว่าพออัปเดตครึ่งเดือนแล้วเนี่ยตัว Same Store Sale ก็ยังเป็นบวกได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นบวกได้ดีกว่าเดือนแปดด้วยนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนของกลยุทธ์ที่เขาหันมาเน้นสินค้า Fresh Food มากขึ้นนะครับอันนี้มันก็จะช่วย draw traffic ด้วยแล้วก็เพราะว่าของกินของของกินเนี่ยก็จะสามารถดึงคนได้เข้ามาทุกวันนะครับเพราะว่าพอคนเข้ามาแล้วเนี่ยนอกจากจะหยิบ Fresh Food ไปแล้วก็อาจจะไปหยิบในสินค้ากลุ่มอื่นพ่วงไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือกลยุทธ์ในครึ่งปีหลังของ Big C ที่เขาจะหันมาขยาย ทั้ง Basket แล้วก็ขยายทั้ง Assortment ของทางฝั่งกลุ่มสินค้า Fresh Food นะครับแล้วก็จะเห็นพวกกลุ่มสินค้าอาหารพร้อมทานผลไม้พร้อมทานในในของฝั่ง Big C เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับเราก็ยังคิดว่าตัว Same Store Sale ของเดือนเก้าเนี่ยน่าจะยังเป็นบวกอยู่นะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมแล้วไตรมาสสามเนี่ย แนวโน้มเทรนด์ของ Same Store Sale น่าจะเป็นบวกได้ประมาณสัก low single digit นะครับในสองไตรมาสสามนะครับแล้วก็ส่วนในแง่ของ Margin เองเนี่ยเท่าที่เราอัปเดตของทั้งฝั่ง ฝั่ง ธุรกิจฝั่งผลิตของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นของทาง Packaging เนี่ย ตัววัตถุดิบหลักๆก็จะเป็นพวกราคาพลังงานรวมถึงโซดาแอชนะครับในในแง่ของฝั่งผลิตแก้วเนี่ยก็ยังอยู่ในช่วงราคาที่อยู่ในโซนระดับล่างอยู่ นะครับอันนี้ก็ยังคิดว่า แนวโน้ม Margin ของ Packaging ก็ยังโอเคนะครับแล้วก็พวกต้นทุนเยื่อกระดาษเองที่เขาหันมาที่ที่จะมาผลิตกระดาษของของทาง BJC เนี่ย ก็ยังถูกอยู่นะครับแล้วก็อาจจะล็อกราคาไว้แล้วระดับหนึ่งด้วยเหมือนกันนะครับปาล์มออยล์เองก็ล็อกราคาไว้แล้วเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็คิดว่าในแง่ของ Margin ของไตรมาสสามเนี่ย จะยังคงยืนอยู่ได้เลเวลสักประมาณยี่สิบนะครับถ้าเทียบกับไตรมาสสามปีที่แล้วเนี่ยอยู่สักประมาณ สิบเก้าจุดสอง นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยในแง่ year on year เราคิดว่าตัว Margin เองก็จะ เติบโตได้เข้ามากลบกับ ดอกเบี้ยจ่ายกับภาษีที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับเราก็คิดว่ายังเติบโตได้ในแง่ของกำไรในไตรมาสสามนะครับ year on year เนี่ยคิดว่าโตได้นะครับสำหรับ BJC เราก็ยังคิดว่า มุมมองก็ยังเป็นบวกอยู่นะครับทั้งในเรื่องของ Same Store Sale แล้วก็ปัจจัยภาพใหญ่ก็คือ ได้รับประโยชน์จากการแจกเงินที่ผ่านมาด้วยนะครับก็จะมีการแจกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นะครับก็ไล่ลำดับตามเลขบัตรประจำตัวประชาชนหลักสุดท้ายนะครับนี่ก็แจกไปแล้วก็ มีเผื่อตกหล่นไว้ด้วยนะครับก็จะมีแจก เป็นทุกๆเดือนนะครับก็จะมี เดือนตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวาอีกสามรอบนะครับที่จะแจก สำหรับกลุ่มที่ตกหล่นไปในในในรอบนี้นะครับก็ รวมถึง valuation ของ BJC เองเนี่ยที่เมื่อกี้พี่กดก็ บอกอีกทีนะครับว่า พี อี ก็ยังถูกนะครับแล้วก็ BJC เนี่ยก็เทรดต่ำกว่า book value นะครับ book value ของเขาเนี่ยอยู่สักประมาณสามสิบบาทนะครับแล้วก็ dividend yield ที่อยู่ประมาณ สามถึงสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคิดว่าน่าสนใจในแง่ของ valuation ด้วยครับ
ครับผมอ่า คิว สาม อาจจะเป็น low season แต่ว่า same store sale เนี่ยพลิกกลับมาเป็นบวกละนะอันนี้ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับอย่างที่บอกว่าปีนี้กำไรอาจจะดูแผ่วแต่ว่าปีหน้าเนี่ยโต
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่ามองภาพยาวน่าจะดีมากๆนะงั้น short term อ่า
ครับ
downside จำกัดไปแล้วละณวันนี้นะครับแล้วราคาหุ้นในเทรดที่บอกว่าต่ำสุดของกลุ่มเลย
ครับ
พี อี ต่ำสุดของกลุ่ม consumer เลยนะครับที่เราประมาณสิบแปด เท่าเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ต่ำ book นะครับมี dividend ให้ด้วยอันนี้ก็ถือว่าเป็นจุดที่ดีนะครับก็ฝากหุ้นเด่น BJC วันนี้ไว้นะครับแนะเก็งกำไรนะครับผมราคาเป้าหมาย consensus เนี่ยอยู่ประมาณสัก ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับผมอ่ะอันนี้ก็เป็น
ครับ หุ้นเด่น
หุ้นเด่นของเราในวันนี้นะครับ